มาสูงค่ะพี่น้องวันนี้อะไรต้องตักกันดังของรายการเสียนไป โดยจำยายประกำสองเทียงกับหนึ่ง เมื่อได้เขาคำบอกกันลอง ข่าวนาซึก ในหัวข้อที่หนึ่ง จุ่มเกากลางลำตึกเพียวมวยกาดล่าง เอล พี พี โคเขียววานให้ ตีสี่ปอ ในหัวข้อข่าวหมายสอง เสียงก็ไปลองหมักสดเสียได้เฮ็ดให้กา จุงบาดให้ลู่เหลียวกุ่นปัง ภายตกน้ำลัน SSPP Info ก็ต่างมา กวยเข้ามาตัวหัวข้อที่หนึ่งวันดัง ปีนอกอะไร วันที่สิบเดือนธันวาคม ขยามสิบเอ็ดโมงกลางวัน ซึก เอ็ม เอ็น ดี เก้าก้างเอาแหง จำสองบาท เสียแล เวียดจุมซึกโคเขียววันให้ ทุ่งสองเก วันจ้า สืบเสียนั้นเมื่อนาดัง นามาขอ เจอใน อว่าได้เปลี่ยนวันคู่ วันนามาขอเทียงหลายหลายองตี ก็ถูกยา เก้าก้างเอาไพ่ขิดเสลจอมเผาเปียดดับปางเศร้าห่มป้าคิกหลังจุ่มบานให้ เย้ายาขี่ขาดีงาม ข่าวอันนี้ สายข่าวเสียนไป โดยจากมือยายห้า อำใจ สายข่าวอันเลียดไพ อันอยู่ในเมืองใต้เสียปองข่าวมาดีเงาเลียงหุ่นใหม่ ไล่เอาลองย่อยเยี่ยมลองดังเสนอเสดโพสต์ต่างนี้พี่น้องเฮาคา หนวลาย ว่าโคเขียว อันเป็นคอมมานโดนั้นหอบกองเสดเลียนไปในพื้นที่ ตีละลาย เงาเลี้ยงหุ่นใหม่สร้างล่างปัน ลองย่อยเยี่ยม ข่าวเงาเลี้ยงได้เป็นข่าวขึ้นด้านเลยข่าวอันแม่นข่าวหนึ่ง ย้อนขนาดนี้ย้อนว่าสายข่าวคุยในพื้นที่ ป้าเฮาคาหันข่าวมือใน คอมมานโดคอมมานโดซึกฮัดติกฮัดตายในแอผีโคเขียววันให้เฮาคานั่น สมาหอบกว้างห้างเผยห้างมันเสด็จเลียนปลายเปียดตัด อ่อนกันเงืองวีในกี่กูก้าง จุ่มขี่ทุกขาย ง่าง กองลีลีงามงามเสด็จอ่างยำ เสียงก็หอมตั้นเตียง โคเขียวว่าเมียกเล่ามันสีไปได้ สังปีมาตื้อย้อนมาหูใจไว้ ปีนอกเขาว่า มันเป็นกว่าอะไรอยู่ห้า ก็ตีได้ว่า ปอกกำสอง อ่ำถึงมาวันที่เช้าเก้า วันจำเสียงเหลือนของเหลือนทนสี่ ไปถึง ตีน้ำมาสีป้อนั่น มันไปลองตีโกกางตึกเป้เพียวปัดจุดไผ่เผา การมันจึงคือละก็อุปติ ปางช้าง ตีหูเป่าป้องจู่เขา เฮามีลองเขี้ยวยอม ลองเข่งแข่งการซึกโตกัน เวกากูกัง อ่ำพ่อมแลอ่ำหันลี กูกังลาดว่าจุมันให้ให้ถอยในทุ่งสีป้อหน้ามาขอต้องสิ่งทั้งหลายเตรียมได้ไว้เสียตี ป้อมให้ถอยก็อย่าไปอยู่หมู่เจน้ำคำหนีจากเมืองขี่ อันในลองตุกย้อนก็ปอปอกยก็มีมา ปอคำมาด้วยสมบา วันที่สิบใน เกาก้างเอาเฮียง หลายหลายปากเสแลเข้ากับเวียดเวียง จุมันให้โคเขียวมือขยามสิบเอ็ดโมงกลางวัน จุ่มขอมาดูโคเขียวสมบาหอบกองห้างเผยห้างมันเสแลเลียน กาปอกกาเป็น มันเหมือนดีเลียนเป็นเกียนเป็นเกียนเหมือนบนลำบากตาย ลองจะได้ป้าเลยกวนดังเหนืออ่ำ ปันยื้อห้า ดังเหนือปันตึกห้า เสื้อหันจันปัตตาในพวกคุมลิดๆนี่ ก็จะเปลี่ยนไร มันเปลี่ยนกว่าจึงคือปีนอทั้งหลาย เปิ้นเป็นซึกเฮาเป็นซึก โกก้างเป็นคนโคเขียวก็เป็นคน โคเขียวกินข้าว ขี่โตหาย ก็กินข้าวกุ้ยหนึ่งเก่า เฮ็ดสังแลหอบกองสีเลียนไปจังนั้นไหล คอมมานโดคอมมานโดเฮาอ่านว่าแก่นาเขียนาเปียนี่พาหังจื้อเจ้านะ เจอนั้น ป้อมาดูอ่าน สายข่าวของเงาเลี้ยงหุ่นใหม่ อันไหนก็เปี้ใจ เรียกใจน้อยไว้ก็รู้ ใต้ในปืนหมัดเหมือนหมักหนังเกาปิดเมื่อหมัง เหมือนหนังปางใต้เนื้อเหล่า เหมือนหนังงูองน้ำ เปิ้นสร้างกินเหมือนมีก้องมีเหี่ย ปีดาเฮาว่า อันไหนก็เปลี่ยนไม่ อันโกก้างเขาไพโยเป็ด ดีเจขัน ลุกอื่นวันคู่ น้ามาขอ แล ทุ่งสองเกวันจ้างเจ้าได้ กันภายในโยเสียงมวลหอมือได้ เพอซื้อเหรียญไม่ภายในก็ลูกดีนะ ปีดอกเขาว่า ป้อนนั้นก็ลูกปล่อยเป็นซุ่มปล่อยเป็นตับห้องของมันเสียซ่องอะไรพวกนี้ ลองเป็นใต้ในใครหักนาใส่ท้องไว้ก็รู้ เกิดเป็นใต้พิธา อำพิษกุยกาลายเฮ็ดกูนาจุ่มยิบกองการ อำเป็นการ เฮ็ดให้แห้งใจซึ่งหันจัดมาได้ตกก่อจางเป็นไรเฮ็ดให้แห้งใจคนเมืองอุ่นก่อจางเป็นกว่าเฮ็ดให้สังขา ผ่านบ้านยานเมืองเสียข้านหันมือนี่ก็จางมี เป็นกว่า เฮาเลยเฮ็ดที่ไหน ปีหน้าทั้งหลาย สังว่าซึกเปิดตะบันเก็บขวานน ยังบ่ว่า สมาเป็นถึงคอมมานโดขอบกองเสวันกันเลี้ยง สายข่าวเงาเลี้ยงหุ่นใหม่ในไขเมียนไว้แลขึ้นตัน กลางวันสิบสองโมง ภายห้องมีกวางไอ้มีหมากให้เรากวางมีมีหมาก จ้างอีกนะ เจียงนั้นนี่ ปีหน้าทั้งหลาย อันนี้ก็ สังติมาตื้อใจ วนเยาก็อยากใจ ซึกอันว่านั่นเด้ ตั้งเหนือได้วนจึงหือได้หูเฮ็ด เฮาคนเมืองได้ ใครลานว่าเฮ็ดสังให้สูงยื้อ อยู่ยาว่าเสื้ออันจันปะไตก็ได้คลานว่าเฮ็ดสังแล อำปันเฮาตาบ กวางในมีไว้เฮ็ดสังมีไว้ปือหังนับหูหมากุ้ยห้า เปือนมายาเผาตับเผา ความมันดูก็พึกมา ยื้อมา พอถึงขับตอน สมว่าอำไรตึกอำไรยื้อสิได้หอบป้องหอบเล่ามันสิเดียนซื่อใน อำเจอลายมันอยู่เนี่ย ซื้อหารจันปะไดก็ตีวุ่นซื่อในอยู่กุ้ย ปอขาทัดด้วย ปีน้องผู้ปัญญาทั้งหลาย เปลี่ยนไว้จึงไหน หลีอามไม่ โคเขียวเป็นสังกว่าวันมื้อไหน เป็นงานน่ะ ฮะ ไปอยู่ดีเตรียมทวนนะ พอได้ยินข่าวกูก้างเอาเคียงขาในมันสั่นงางงงิก ยิกยิกยักยัก ยกขาอะไรไอ้ใจเออเนี่ยเนี่ย ขี่ตกหายใน มอกกันนานก่อนห้าว่า กวางคู่เขียวเนี่ยนั่น เฮาใกล้หันเลือบมับมับมีมีบแล้วตาน้ำมันนำเลี้ยงเดืองฮะ ลองเตะเนี่ยเป็นกวางเก่าให้ตาน้ำมันหลายๆก็มันยืมออกไปเนี่ย ตีเฮ็ดหือลาใน พอเป็นจังนั้น ตุ้มเตอเฮียงใจเฮาคนเมืองตุ้มเตอเฮียงใจสังขาตุ้มเตอ เฮียงใจก็สิก็หัน จันปากได้ ปีนอทั้งหลาย ลาลีมี ลาลีหัน เดียก็ลาลีเป็น ซึกหอบกองเสียเลียนไป ลอยลอง กวนดังเหนือปันยื้อ นะ มันจะมีมันสีอีกกะ ขายามเซียนมงไป เกากั้ง MNDAA เอาเฮียงสิบจำสองปาก เข้าว่าเวียดเวียง SSPP ในทุ่งสงเก วันจ้า ถึงว่าหลายปีมันเป็นน้ำมาขอ เจขันลูกอื่น วันคู่ เจอใน อะไรอยู่ในเวียงสีป่อเลย เจเวียงสีป่อ โกกั้ง เอาไผ่โยกเปียด ปหลันเป็น เผาให้ลืม เมืองเฮาพี่น้องได้ตวงว่า ปอเฮ็ดไห้เนื้อป่าเนื้อเถื่อนเปิ้นเฮาให้ลืมเผา นะ ให้ลืมเผาเลยมันจะเฮ็ดไห้แล้วก็เอาไผ่เผา กวนอยู่ เมื่อได้เผาตับโคเขียว เผากิ๊กโคเขียว วันเดียว ปังปิวหมด กวนเมืองลาดว่า เอออึกนึกตุ้มเตื้อ ในอกเลยน่าใจอยู่เออมีกล่องอยู่ก็ ปันเปิ้นมาลำเลียนมีกล่องอยู่ก็อำตึกเปิ้น เป็นภายเปิ้นห้ำหลายๆ อันนี้หัวเขาวนจึงหือนะ เจียจ้ามป่องจ้อม หลักเจียนจ้าจอมอยู่กุ้ยป่อง เขาได้เป็นซึกตาตึกตาเกียรติขีตาจึงได้ มันขี่หางไรอ่ะวันเมื่อไรเด็ ขี่ตัวเก่าก็ไม่ได้ ผู้ใดขี่หาง ปีน้องเขาว่า โคเขียวในมอกานันกันฮะ อันว่าคอมมานโด ซึกกัดเขียนหัดหานหัดตึกหัดตาย หอบกองเสด็จเลียนไปเนี่ย ไปกูกลางขี่ตัวหาย จะมีมันกัน เอออันไหนเด้ สายข่าวเรียกไพ่ของ พี่น้องไทยเขาขาอยู่ในพื้นที่ ข่าวลาดดีเงาเลี้ยงหุ่นใหม่ เงาเลี้ยงเอาลงไว้มือไกลแน่ก็ งานในทุ่งสีป่อเทียงเอาเนี่ยเสียนไปยังว่า อ่ำถึงมาเลยก็นำมา ตกริบลำคู่เขียวออกแล้วพื้นที่เดี๋ยวเลยกว่าถึงเสียงเกี้ยว อำถอยออกอำไรเขาได้ซักเยานั่นก็กะไรไปกะไรถอยอันตกซุมก็สามสิบก็ลิ้นสุดมาโคเขียวยี่เลยโคก้างสองก็เวกามือแน่ๆว่าอยู่ดีสายข่าวเนื้อบุญดีอันลาเต้กวางแน่และยื้อตอบแทนขึ้นอีสักว่าเป็นหอพานเนี่ยเนี่ยพอพานออกอะไรมันยังยื้อหรอกหมูออกก็เยื้อพานออกก็เยื้อปางใต้ออกก็ยื้อเลยปีน้องอะไรลำหมูลำพันเหลเถื่อนในสิงกองยะจางเดียหน่วยคอมมานโดคอมมานโดซึกหัดหานกัดเขียนสมาแมกเล่าเสียแดอ่อนกันเลียนไปง่ายมกนาให้อยากมกนาให้ลีโกมกนานี่ศึกในอะไรได้เสียไปก็ขนาดจอมน้ำมาเฮปอเป็นหน้าเตมูดีอุจิงมูดีละจิงปอได้ว่าเฮาย่ำเนี่ยเสน่ห์พิษใจเฮาก็ดิ้งอยู่ยามาซึกหันจันปะตามีผังย่ำหัดหันหัดดิกหัดตายกุยกะดังเหนือปงคอสั่งมาจากที่เดียมหูอันนี้ฝากพี่น้องเฮาข่าวว่าด้วยสายข่าวขึ้นดันข่าวอันเลียดภัยของเงาเลียงหุ่นใหม่ลงไว้เงาลายน้ำคอสี่โปะทุ่งสองเกมือไหนลองว่าเผาแบบโมเดลที่อยู่ด้านบางเศร้าโคเขียวสิบสี่ได้เขาคำว่าได้หมายสองลองหมากซอบจุบันให้แลมีลองลู่ซุ้มลดกา เอส พี พี Info เนี่ยนาลิกผืนลายข่าวซึกโคเขียวกำสื่อเขาเตรียมโพสต์ต่างไว้เขาลาดว่าภายตกเวียงน้ำลันเสียนดังตาดีกว่านั่งหนองบัวห้าเกี่ยวกูกุยกาหมากอันเตียกเต้อองตีน้ำหูหมากแกงดังกว่าจูปางให้หมากปึ้งสองหวยลวยบันกาคูเขียวเหลียวเตียก เอส พี พี Info เตรียมโพสต์ต่างเตว่าก็สิก็หันปฏิเมอสูงแล้วค่ะหลอดเพลีเขาลาสินั่นนะ เวกากากวยกวนหลอดเอออันนี้ก็เปียกไว้กาเป็นเล็กกวนจะเล็กกวนสำรวจเออนี่ก็หลากหลายหลอดพี่ก็เลี้ยวก็พอเป็นได้เนี่ยเฮาคาก่อมใครไม่ลองลู่ซุ้มแลลู่ได้ปีนอะไรความอันโคเขียวเอาใจตื้อนั่นมีจุ่มก่อการให้สอดหมากใส่ SSPP โคเขียวเมื่อวันที่ห้าข่าวยามสิบสองโมงเตียกสองลูกจุ่มก่อการให้สอดหมากใส่โคเขียวปองว่าหังปองว่าโคเขียวเป็นจุ่มก่อการนี้เออก็ปองว่าเช่นนั้นเจอเข้ามากูก็หันถึงสิ่งนี้พอโคเขียวว่าเป็นเป็นก่อการให้ก็เขาก็รู้ได้เป็นก่อการดีกันมันมีหลีเลยให้เนี่ยมันมาตรงกันนะพอโคเขียวเป็นก่อการให้ก็ไออันสอดหมากนั่นเขาเรียกว่ามันก่อการดีเนี่ยมันซ้ำใจนะสุดดีว่ามันมาลักสอดหมากเงาลายนั่นซ้ำเปลี่ยนไม่ที่ไหนปีดอกทั้งหลายปีกสมาคนซึ่งเขาขำได้กาเขาสมายกย่อยกาเขาสมาลู่เหลียวเลยกวยอ๋ออาจองว่าสมาโฮลิกเสือเฮมากองเออปองว่ามันมาอยู่แล้วสายเจ้าปู่อ่างโตลอกจอบเมืองปิงเรียนกว่าเรียนมาหรือสิดาสายตังสมาหูเรียกหลายๆใส่ซื่อเฮมากองหลายๆหลอดเพียวมืออันกูกังลำเลียนปอดของอันออกข่าวนั่นแต่อาจารย์นันยามาหูเรียกปอมอยู่ว่าปีนอกเอาว่าอันนี้ไล่ข่าวมาดีแล้วเนี่ย SSPP Info เนี่ยให้กูก็ตวงไว้กำดีว่าเสียนไปฮักคู่เขียวอ่ะฮักคู่ไล่อ่ะจังคู่ไล่อ่ะฮักคู่เขียวเนี่ยไต้เขาเนี่ยใกล้วนจังเนี่ยป้อมลาดีกว่าดีมั้ยกวนอยู่กลางมันเสียทัดสังนั่นมันได้อยู่ภายนะอะไรเป็นตะเปีคู่ไล่อะไรเป็นลูกน้องคู่เขียว ข่าวฟรีดอมหลอดเลี้ยวหังกุย ยาก็อิงเอาข่าวพี่น้องคู่เขียวนั่นนะมาลัดขึ้นนะ จุ่มก่อการให้สอดหมากใส่ปาตีมือสูงจริงได้ตับสิกสิ่งได้ จุ่มก่อการให้ เผาวะ อ๋อหัว พี่น้องเขาอันด้วยเสียนไปเมืองอยู่ย่ำเดี๋ยวเลยสูเป็นจุ่มก่อการให้เหรอจ๊ะ สูจะเนี่ย หลายๆก็ได้รับว่า อ่ะลาลีวาย เฮาได้เป็นจุ่มก่อการดีแก ก็โคเขียวเรามาจุ่มก่อการให้สูเป็นจุ่มก่อการดี เข้าใจ ก็ว่ากัน อองตีเนี่ยว่าที่นำหูหมักแกง ตั้งกว่าจูปังให้ ปีนั้นอะไร เส้นดังเจ้ากู มันได้ลูกดังผายตกน้ำลันได้มีตั้งเลียนกว่าแทงเส้นกัน ใครว่า น้องโวเจ้ากู หมักปึ้งใส่คู่เขียวเฮาคาสอง ลูก หนุกปันก้าเฮาคายกย้อยคู่เขียวก็ยอมครับ ไหว ซึกหานสบัดรถเพ เจ้าเนี่ยก็ หนึ่งเนี่ย เตมีหมาหูเล็กสองในมีเสือแห่หมากองสามในมีพลาเล็กไหล นะ สามในมีเล็กไหล เล็กไหลในเนื้อเหืออันเขาขี่ว่านั่นนะมันไหลไปในหมากกองมันตัดตึก อันไหนก็จะเปลี่ยนไหล จุ่มก่อการให้จึงได้อยู่ดีปาตีเมือสูงจึงได้กับสิ่งจึงได้เฮาขา เตเอาเฮียงซึกตั้งนำตั้งหลายเสียเอาโหมลงเนื้อเสียนดาสายตั้งหนังหือกวนเมืองโปเตกว่าลอด เพเขียนกว่าง่ายไปลง แทงลบหลังซ้ำมาจึง ซ้ำว่า นางหือซึกเกาเดขี่รถขี่ก้าเหยียบยอเหยียบยอขึ้นลงขึ้นลงกว่ามาจึงนางหือที่รถเพนะเฮาเดเอาซึกมาเปิดน้ำตาน้ำตาเสียเอาโหมลงมันกวนซึกเฮาค่ะ ซ้ำว่า นางหือเดไปล่องผมลงมันก้นมันก้นเมืองอะไรเฮาคาเดี๋ยวเฮียงซึกมาผมลงมันเสียดังเสียแน่ ห้ามมา จอมันยื้อกวนเมืองหือล่ะเอาผมลงไปสั่งหาคนเมืองน่ะเปิ้นยื้อโคเขียวอ่ะ สุดดีว่าเปิ้นเป็นก่อการให้ โคเขียวก็ตีเลยเป็นก่อการดี อะไรพี่น้องว่าหืออ่ามันจะโยมันมันปิ่นผืนไม่โยปิ่นผลไม่โยเนี่ยมันก็ได้ละก่อการให้เนี่ยเป็นผู้เขียวอ่ะก่อการดีเนี่ยอันเป็นมาปล่อยมาเลยมันก็ได้บ้านเนี่ยโคเขียวว่าหือก็เขาว่านั่นเองกาจังกว่าคัดมาเลยฮะโคเขียวเป็นคนเตรียมต่างโพสต์ลัดด้วย เอ พี พี Info เนี่ยเป็นของโคเขียวนะโคเขียวเป็นผู้ก่อการดีอันมาสอดมานั่นเป็นผู้ก่อการให้เออดีดีเป็นชื่อคือลูหลานพี่ดอกก่อนปันแห้งเสียนป้ายเนี่ยผู้แน่กาปล่อยหมากซะเบิ้นสู้เป็นก่อการให้อะเนี่ยได้ พี พี Info เลยละจริงนะเสียงดังหนองโวเกียวกูอาลูกลำไผ่ตกน้ำลันเนี่ยเลียนกว่าหานั่นนะเสียงดังกานั่นหมากนี่ก็สำราญลีเตียกเอาลีๆไว้อำกะลัดโกโลหิตปึ้งเมื่อไหร่ก็กาโคเขียวปิวอ่ะเหลียวอ่ะกุ้ยการดีอ้ามในซึกโคเขียวเขาคารอดเพเด้ออามัดอามเจ็บ เอส เอส พี พี Info เนี่ยลงไม่กำสือนะอันนี้ก็ยินโจมจอมตีหลอดพีหลอดพีไว้กวนอะไรอยู่แล้วก็มีดาซื้อใจปีละอะไรเมื่อได้มีสองหูข้อข่าวเนี่ยให้พี่น้องข้าช่วยกันติดตามเลยตัวอีหนึ่งนะอยู่เมืองไหนอย่าล้มล้ำอย่าเมามังอย่าอยู่โคโลฮาลาป่นกว่าวันละเลือนนั่นมีหน้าที่หังเฮ็ดหน้าการดูเก่าหาขึงการเมืองเฮาดีเลยด้วยดีเลยปันนี้อยู่ยอดเฮาเกิดในเพียงนี้นั่นสิได้มาหนึ่งอันว่าคอมมานโดโคเขียวเลียนไปโกก้างในทุ่งสองเกน้ำขอสีโป้ซื้อในจำหนังเอาเลียงโพสตาสายข่าวเรียกไพ่ในพื้นที่สองมาอิงข่าวโคเขียวหมากแตกเส้นดังหนองโวเกี่ยวกูกาเหลียวโคเขียวรอดพีเนี่ยมีสองหัวข้อนี้ก็พอมีข่าวขึ้นตั้งใจหือนี่ก็ตีข้าเจอสิได้มาสร้างนี่กันยินจมกูก็ตีเข้ามาปันแหงเมื่อสุขะ